นี้นะคะอยู่สนามบินฮาเนดะนะคะกำลังจะไปโอกินาว่า Let's go.
Please return your seat back.
และนี่ก็คือแผนเที่ยวโอกินาว่า 4 วัน 3 คืนค่ะทุกคน โดยวันที่ 1 กับวันที่ 4 จะเก็บตกอยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็วันที่ 2 กับวันที่ 3 ก็คือเราจะขับรถเที่ยวเช่ารถค่ะ โดยวันที่ 2 นะคะ เพชรจะไป American Village Cape Manzamo แล้วก็บูเซนา Marine Park ค่ะ แล้วเราก็จะเข้าที่พักนะคะ ในวันถัดมานะคะ เราก็จะไปชูราอุมิอควาเรียม ไปโคริบริดจ์แล้วก็ลงมาที่คัตสึเรน Castle Ruins ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลับรถเข้าโรงแรมแล้วก็คืนรถค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โคกไซโดรินะคะ บรรยากาศรอบๆรู้สึกแบบเก่าและสกปรก <laughs> ผิดกับแบบโตเกียวเลยจ้า เราจะมาประเดิมอาหารโอกินาวากันค่ะ เอ้ยโยซาโซจะน้อยโอมิเซชื่อร้านริวกะนะคะ น่ารักมากเลยโซโอกินาวามาก
耳がね。เส้นหมี่ทะเล
โอกินาวา
เส้นหมี่ทะเล
ฮิโร่บอกว่าอันนี้อร่อยฮิโร่ชอบ
อ่า สโลสโล อ่า ほら、じゃん人によるこれは。
มันขมๆอ่ะ
うん。
ฮิโร่จะกินของที่นางชอบนะคะ อารมณ์มันจะเหมือนแบบเส้นบุกมีรสชาติหน่อยๆชอบไหมฮิโร่
おいしい。
ว้าว
おいしい。
อันนี้หูหมู และนี่ก็คืออาหารที่เมื่อมาโอกินาวาจะต้องสั่งทานนะคะทุกคน ก็ทุกคนอร่อยมาก First time Okinawa food <laughs> อร่อยไหมฮิโร่
โอ้ โอ้ my god ทุกคนอร่อยมาก
<laughs> มันเนสเตนและอีกอย่างนึงนะคะที่พลาดไม่ได้เลยเมื่อมาโอกินาวาก็คือไอศครีมยี่ห้อ Blue Seal ค่ะและรสที่สั่งนะคะก็จะเป็นรสมะนาวชีคูซานะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นรสคุกกี้โอกินาวานะคะ ที่เรียกว่าชินสโกนะคะ มันจะมีความเข้มๆอ่อนๆผสมนะวันที่2นะคะ เราก็มารับรถกันแถวสนามบินค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เป็นวันที่2 day 2 แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ American Village นะคะ かわいいね。
うん。
ที่นี่นะคะก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่เยอะแยะมากเลยนะคะแล้วก็มีพวกร้านค้าต่างๆเนาะแต่ว่าเพกไม่ค่อยมีเวลานะคะก็คือแค่มาแวะผ่านดูเฉยๆ นี้เราก็ถึงที่มันซาโมนะคะ <laughs> เมื่อกี้ยังแดดออกอยู่เลยตอนนี้คือแบบกลับมาแบบครึมครึมฝนลงเม็ดอ่อนๆ ที่นี่ต้องซื้อตั๋วด้วยอ่ะ นี่ก็คือที่ที่เราจะมานะคะ ค่าเข้าจะอยู่ที่คนละ100 เยนนะคะ ว้าวทุกคนบรรยากาศสวยมากแบบท้องฟ้าทุ่งหญ้าเขียวๆทะเล นี่ถ้าแบบวันที่แบบอากาศแจ่มใสกว่านี้ต้องสวยกว่านี้แน่ๆเลยอะ
With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up to the place where the skies are so clear. With you, I wanna stay
ท้องฟ้า สวยลมแรงมากลมแรงมากมือถือจะหลุดจากมือ
with you.
ดูลม
I like the way that you
ข้างในนี้นะคะก็มีเป็นแบบว่า food court นะ จะได้ไม่ต้องออกไปหาอะไรกินข้างนอกนะคะเพราะว่าค่อนข้างหายาก อันนี้นะคะก็จะเรียกว่าโซกิโซบะค่ะอันนี้เป็นโซบะขึ้นชื่อเลยนะคะของจังหวัดโอกินาวา อันนี้เป็นโดนัทของโอกินาวานะคะเขาจะเอาไปทอด
いいよ、食べる。まあ、持ってけるしね。後で。テイクアウトできるし。
อันนี้ก็คือรส plain นะคะ โดนัทโอกินาวา
うん、美味しいよ。
普通にこれ回収したい人だけだったら1050円。ブセナ
บุเซนามารีนพาร์ค
ブセナ公園。
ที่นี่มี shuttle bus ด้วยนะคะ ถ้าไม่นั่ง shuttle bus ไปตรงนู้นก็จะเดินประมาณ
20 分ごと。
12 นาทีได้ อันนี้ก็จะเป็น shuttle bus จะไปดู Underwater Observatory นะคะ พี่ดอมิเตไปไหนคะ
なんだっけ、海中公園。
<laughs> น้ำคือแบบใสมาก เหมือนที่ทางใต้บ้านเราเลยอะทะเลญี่ปุ่นก็ต้องโอกินาว่าเท่านั้นจริงๆ สวยมาก อ๋อ <laughs> ตอนนี้เราลงมาบันไดข้างล่างนะคะ
うん。これ今1 メートル
มีบันไดประมาณ 50 ขั้นนะคะ
1メートル。
ความลึกของน้ำอยู่ที่1 เมตร แล้วก็กำลังจะลงไปเรื่อยๆ 2 เมตร
なんかついちゃってる。これちょっとやけどめっちゃいる。
ไปค่ะ ที่โรงแรม Oriental เขาให้หยิบ amenity เองนะคะ ชาน่ารักมากเลย เกมยังมีให้ยืมเล่นเลยอะทุกคน มีเจงก้า มีของเด็กด้วย ใส่ใจเด็กมาก ดูนี่มี Kids Pajama ด้วย ถึงห้องแล้วนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ชั้น 13 นะคะ เป็นห้องที่อยู่ชั้น High Floor อันนี้ก็จะเป็นห้องราคาประมาณ 30,000 เยนได้นะคะ แพงมาก นี่ขนาดไม่ได้มา High Season ช่วงหน้าร้อนนะ ก็จะเป็นเตียงนะคะ ก็คือโรงแรมมีความค่อนข้างเก่า แล้วก็เห็นทะเล โรงแรมโอเรียนทัลนะคะ มันจะมีรถ shuttle ไปส่งตรงทะเล ห้องน้ำใหญ่มาก ว้าว Oh my god ฮิโร่ hair dryer めっちゃ古いแอร์อ่ะไม่ใช่ไดร์เป่าผมเก่ามากจ้า โรงแรมค่ะ เก่ามากここが深いじゃない มีจากุซี่ตรงนี้ด้วยจ้า
My friend.
แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอจบคลิป Okinawa Day 1 Day 2 เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Be here too. It's harder than you know.